สวัสดีครับ ใครที่เชียร์ liverpool อยู่ ผมว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ย ไปตรวจสุขภาพดีกว่า แล้วก็ ขอแนะนำนะครับว่า ถ้า เข้าไปทำธุระส่วนตัวโดยเฉพาะไปปัสสาวะ เตรียมกรรไกรไปด้วย เพราะว่าฉี่เหนียว เด็ดก็เด็ดไม่ออกต้องใช้กรรไกรตัด จบลงด้วยการแจกจุดโทษ ของ เด็กผี นักเตะเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฮาริบาล เมชบรี เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ที่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาอยู่เบิร์นลีย์ แล้วก็ น่าจะเป็น ใครสักคนหนึ่ง ถ้าจะต้องทำให้ liverpool ชนะด้วยการ ยิงจุดโทษในนาที ท้าย ของทดเวลาเจ็บ เชื่อว่า ถ้าบอกว่า เป็น เด็กผีเนี่ย ผมเชื่อว่า ไม่มีใครอยากที่จะเป็นเด็กผีคนนั้นแน่ๆ นะครับ ตลอดช่วงเวลาที่ เล่นกัน เก้าสิบ นาทีโดยเฉพาะ สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ย เสียเวลาเปล่า liverpool ก็เล่น เนิบ นะครับ เล่นไปเรื่อยๆเลียงเลียงค่อยๆเคลียร์ค่อยๆขึ้นบอล การเร่งจังหวะ น้อยมาก แทบไม่เห็นเลยแหละนะครับ แล้วก็ จังหวะสุดท้ายก็ยังไม่คลิกอีก ส่วนเจ้าบ้านเองก็ จัด ด้วยการ เอารถบัสมาจอด สองคัน แต่กระนั้นนี่ก็ยังมีโอกาสที่ได้สวนบ้าง โอเคไม่มีจังหวะที่ยิงเข้ากรอบเลย liverpool มาได้ประตูชัย จากลูกจุดโทษ ซึ่งก็เป็นการแจกของ ฮันนิบาล เมสบรีนี่แหละนะครับ ซึ่ง ก็เกิดจากการแก้เกมอีกเหมือนกัน จริงๆเนี่ย ถ้าขอปรับเปลี่ยนกติกาได้เนี่ย ทาง liverpool หรือ อาร์เนอร์เนี่ยนะก็บอกทาง พรีเมียร์ลีกหรือว่า พวกรายการต่างๆที่ เป็นผู้ที่จัดการแข่งขันเนี่ยนะครับขอเตะแค่ สี่สิบห้า นาทีก็พอเพราะว่าจริงๆเนี่ย เก้าสิบ นาทีมันก็มีประโยชน์เพราะ จะเผาเวลาทิ้งไปสักครึ่งนึงนะครับ ดูแล้วครึ่งแรก ผมเห็นผมก็ทำใจแล้ว แต่ก็คิดในใจว่าเออวะ บอลมันเตะเก้าสิบนาที เดี๋ยวยังไงก็ยิงประตูได้โอเคครึ่งหลังเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับ แค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยนะครับ liverpool เนี่ยก็สร้างโอกาสได้เท่ากับครึ่งแรกทั้งตลอดครึ่งนะครับ แล้วถ้าจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันคลิกกว่านี้เนี่ย มันก็น่าจะ มี โอกาสที่ยิงใส่กรอบประตูของเบอร์ลี่เนี่ยมากกว่านี้นะครับ เรามีโอกาสหลายต่อหลายหนแล้วก็มันมีจุดที่เป็นข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ตัวมิลอสเคอร์เคสนะครับที่ ผมมองว่าไอ้จังหวะที่ไปพุ่งล้มในกรอบเขตโทษที่ไมเคิล โอลิเวอร์เนี่ย แจกใบเหลืองเนี่ย ไอ้ลูกนั้นเนี่ย มันมี contact มันไม่ใช่ว่าพุ่งล้มเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่า ไอ้จังหวะที่มันสัมผัสเนี่ยมันเบาไป นะครับก็เลยทำให้เคอร์เคสเนี่ยโดนใบเหลืองตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบสองแล้วจากนั้นเนี่ยมันมีอาการที่มันก้ำกึ่งใกล้เคียง จังหวะที่เป็นตัวสุดท้ายแล้วไปเหนียวไปฉุด ไอ้จังหวะแบบนี้มันมีเห็นก็เลยทำให้ จำเป็นที่ อาร์เนอร์ซึ่งเป็นคนที่รอบคอบมากก็จัดการเปลี่ยน โดยเอาเจ้าโรโบเนี่ยลงมาแล้วก็จุดเด่นของเจ้าโรโบก็คือ การเปิดบอล ที่ดีกว่าแล้วก็การวิ่งสอดวิ่งเติมหรือทำงานร่วมกับเพื่อนเนี่ย มันคลิกกันมากกว่านะครับเจ้าโรโบเนี่ยถูกเปลี่ยนลงไปในนาทีที่สามสิบเก้า เพราะ อาร์เน่เนี่ยมองว่า ถ้าเคอร์เคสอยู่เนี่ย มีโอกาสสูงมากที่จะโดนใบเหลืองสอง อันนี้ต่างจากสกอตต์ปาร์เกอร์ ที่ ไม่ยอมเปลี่ยนนักเตะที่เสียใบเหลืองตั้งแต่ต้นเกมนะครับอุโกชุกวูเนี่ยนะครับแล้วก็ที่สุด อุโกชุกวูเนี่ยก็มาโดนใบเหลืองที่สองจริงๆจากจังหวะที่ เข้าไป สไลด์ตัวตัดจังหวะที่ฟลอเรนเวียสเนี่ยนะครับกระชากบอลกำลังจะพุ่งเข้ากรอบเขตโทษ นั่นแหละนะครับก็เลยเป็น ใบแดงเพราะมันเป็นเหลืองที่สองนะครับ นาทีที่แปดสิบสี่เนี่ย เจ้าบ้านก็เหลือนักเตะแค่สิบตัวนะครับ แล้วก็ ตลอดครึ่งหลังเนี่ย liverpool มีโอกาสถึงสิบเจ็ดหนครึ่งแรกนี่มีโอกาสสิบหน แบบเนิบเนิบ เหนื่อยๆแต่ครึ่งหลังนี่สังเกตชัดเจนการบีบการเพรส การดันไอ้บอลที่บอกว่า พับครึ่งสนามเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยเกมนี้มันเห็นแบบนี้เลย liverpool พับเข้าใส่เจ้าบ้าน จน เห็นน้อยจังหวะมาก ที่ นักเตะเบอร์ลี่เนี่ยนะครับ จะได้บอลเนี่ยหลุดเข้ามาในเขตของ ความรับผิดชอบของแนวรับของ liverpool นะครับอาริซงเนี่ยออกมา เล่นบอลถึงกลางสนามเลยนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็นาทีที่ เก้าสิบบวกสาม ก็เป็นการแฮนด์บอลของฮาริบาลเมสตรีซึ่ง เจ้าตัวเนี่ยนะครับเข้าไปยืนดัก ในจังหวะที่ฟริมปงซึ่งถูกเปลี่ยนลงไปในช่วงท้ายเวลาน่าจะเหลือน้อยมากฟริมปง ตัดสินใจเปิดเข้าไปเมดรีบิดตัว แล้วก็ยกแขนสูงกางแขนออกห่างตัวมาก ไมเคิล โอลิเวอร์ไม่ลังเลเลยก็ชี้ไปอย่างมั่นใจใน ที่จุดโทษ แล้วก็ Mo ก็สังหารไม่พลาด นาทีที่ เก้าสิบบวกห้า แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เขี่ยบอลอีกนิดเดียว กรรมการไมเคิลริเวอร์ก็ เป่าจบเกมนะครับ สัดส่วนการครองบอลเนี่ย ครึ่งแรกเนี่ย ยี่สิบสองจุดหก ต่อ เจ็ดสิบแปดจุดสี่ มีโอกาสของเจ้าบ้านเนี่ย สองต่อสิบ liverpool มีโอกาสยิงเข้ากรอบแค่หนเดียวนะครับลูกเตะมุม เจ็ดต่อหนึ่ง น้อยมากนะครับค่า เอ็กซ์ จี เนี่ย น้อยมากๆนะครับ ก็คือเจ้าบ้านนี่มีโอกาส ศูนย์จุดหนึ่งสอง ซึ่งก็ไม่ได้เพิ่มเลยนะครับทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังนะครับ ส่วน liverpool เอง มีโอกาสแล้วก็จังหวะที่มันจะแจ้งเนี่ยมันก็น้อยนะครับ ค่า เอ็กซ์ จี เนี่ย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เท่านั้นเองแต่ครึ่งหลังเนี่ยครับจบ เก้าสิบ บวกเจ็ดนะครับก็คือทดเวลาไปอีกนิดนึงนะครับ จากนั้นเนี่ย มาดูโอกาสของเจ้าบ้านเนี่ย ลดลงไปเยอะเลยเหลือแค่ สิบแปดจุดเจ็ด นะครับก็คือ ไม่ได้โงหัวเลยเพราะว่า liverpool เนี่ยพับสนามดันเข้าใส่ตลอด liverpool มีโอกาส แปดสิบเอ็ด จุดหนึ่ง นะครับเจ้าบ้านมีโอกาส สิบแปดจุดเก้า โอกาสของ เจ้าบ้านเนี่ยมีเพิ่มหนึ่งหนแต่ก็ไม่เข้ากรอบเหมือนกันอลิซงไม่ได้ออกแรงเลยเหนื่อยหน่อยก็ตรงที่ว่าต้องออกมาเล่นบอลสูงนะครับ ถึงแดนของทางฝั่งเบอร์ลี่เจ้าบ้านนะครับ แล้วก็ ลูกจุดโทษก็มาในนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม จากตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงไป นี่คือจุดเด่นของอเนอร์จริงๆนะครับ โอกาสมากขึ้น ถึง สิบเจ็ด หนในครึ่งหลังแล้วก็ ยิงเข้ากรอบเพิ่มขึ้นอีกสามหนนะครับ มันดูดีขึ้นแหละยกระดับขึ้นทุกอย่างนะครับ แล้วก็ลูกยิงเนี่ยไปติดบล็อกบ้างอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหเยอะไปหมดเลยนะครับ ลูกเตะมุมเนี่ยเพิ่มเป็น สิบสามต่อหนึ่ง ซึ่ง เจ้าบ้านไม่ได้เพิ่มเลยแม้แต่หนเดียวนะครับ มาเอาจริงเอาจังใน แค่ สี่สิบห้า นาทีหลังบวกทดเจ็บเท่านั้นเองนะครับ มาดูคะแนนผู้เล่นดีกว่านะครับอลิซงเบเกอร์เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงว่ามีงานอะไรให้ทำไม่มีเลยนะครับ ไม่มีลูกที่ยิงเข้ากรอบให้อลิซงได้ออกแรงเลยนะครับก็แค่สั่งการแล้วก็กำกับการแล้วก็ออกมาเล่นบอลโดยเฉพาะครึ่งหลังเนี่ยครับ เหนื่อยหน่อยเพราะว่าต้องออกมาเล่นบอลสูงมากนะครับ ถึงเกือบครึ่งสนามนะครับหลายๆจังหวะเนี่ยมาถึงครึ่งสนามเลยด้วยซ้ำไป ผู้เล่นของเราเนี่ยกองหลังตัวสุดท้ายเนี่ยอยู่ระยะประมาณสักสี่สิบหลาจาก เขตของผู้รักษาประตูของเจ้าบ้านนะครับคือพับสนามใส่จริงๆนะครับพอบอลหลุดมาเนี่ย ก็ไม่มีอะไรที่มันมันจะต้องทำให้อลิซงเนี่ยเหนื่อยเลยนะครับ ถ้าดูจากการตัดสินใจการยืนตำแหน่งการออกมาทำหน้าที่เก็บกวาดเนี่ยนะครับไม่มีอะไรที่ จะบอกว่าอลิซงเนี่ยต้องมาเหนื่อยยากกับการทำงานในเรื่องการเซฟนะครับแต่ว่า ภาพโดยรวมเนี่ยผมก็มองว่าอลิซงเนี่ยทำให้เราอุ่นใจเหมือนกันนะครับ คือ พอบอลมัน พ้น เขตรับผิดชอบของแนวรับซึ่งดันสูงมากเนี่ยครับอลิซงก็จะมาซ้อนมาเก็บนะครับผมให้ไป หกจุดห้า แล้วกันนะครับ ฟานได โดดเด่นมาก สังเกตเห็นว่าการชิงโหม่งการดวลเนี่ยนะครับ ฟานไดเนี่ยจะอ่านจุดตกของบอลดีมากๆแล้วก็จะไปปักหลัก คุมพื้นที่ ในส่วนที่ เวลาบอลเนี่ยมันลอยมาถึงเนี่ยนะครับฟานไดเนี่ย ก็จะ ขึ้นโหม่งได้ตลอดเพราะว่าอ่าน แล้วรู้ว่าบอลเนี่ยมันตกมาในระยะที่ตัวเองขึ้นเทคโหม่งเนี่ยไม่มีปัญหา แล้วถ้าคู่ต่อสู้เนี่ยถอยเข้ามาหาเนี่ยฟานไดเนี่ย ก็จะเกร็งตัวแล้วก็ค้ำไว้นะครับแล้วก็ โดยรวมทั้งการจ่ายบอลการทำหน้าที่ต่างๆไม่มีอะไรสะดุดติดขัดเลยนะครับ ไหลลื่นนะครับ เพียงแต่ว่าครึ่งแรกเนี่ย ตามแท็กติกของอาร์เนอร์เนี่ยคงจะให้เล่นเรื่อยๆเรียงๆนะครับแล้วก็ค่อยมาเล่นครึ่งหลังเลยนะครับ แต่ทำให้ผมหงุดหงิดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าด้วยภาษากายของฟานไดเนี่ยนะครับชิลนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ เกมนี้เนี่ย ทำหน้าที่ได้แบบสบายๆนะครับผมให้ไป เจ็ดจุดห้า แบบสบายๆเพราะว่ามีจังหวะหลุด ที่เข้าไปทำหน้าที่เป็นตัวสุดท้ายเนี่ยทำได้ดีนะครับอีบูซิอีกนะครับ หลุดหลายจังหวะเลยนะครับ หลายจังหวะก็ทิ้งพื้นที่ขึ้นไปนะครับ คือโดยบทบาทนี้อีบูเนี่ยจะทำหน้าที่ในการออกบอลแล้วก็ดันเกมขึ้นสูง เวลาขยับไปกับบอลแต่ถ้าเทียบความคล่องตัวเนี่ยเห็นชัดเจนว่า มาติปดีกว่าอีบูเยอะ อีบูเนี่ย ในจังหวะที่ต้องทำหน้าที่เป็นตัวที่ชิงเล่นก่อนจังหวะแรกเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีแต่จังหวะที่พาบอลขึ้นไปเนี่ย ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับหลายจังหวะเนี่ย ก็ เพราะหลุดตำแหน่งนี่แหละนะครับทำให้ผู้เล่น โดยเฉพาะเพื่อนๆเนี่ยนะครับต้องเหนื่อยนะครับอีบูเนี่ยผมให้ไปที่เจ็ดแล้วกันนะครับ คืออยากจะให้น้อยกว่านี้แต่ว่าก็ทำหน้าที่ได้ดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าในโอกาสที่ขึ้นไปทำหน้าที่ในจังหวะเกมรุกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เคอร์เคสเนี่ย เสียใบเหลืองเร็ว จังหวะนั้นเนี่ยมันมี Impact นะครับโดนแหละแต่ว่า มันทิ้งตัวเร็วไปแล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยถ้าการที่จะเรียกจุดโทษมันก็เบาไปแล้วการที่คุณล้มในกรอบเขตโทษเนี่ย ถ้ากรรมการเป่าฟาวล์ ยังไงมันก็จุดโทษนะครับ ไอ้แบบนี้เนี่ย มันไม่น่าตัดสินใจที่จะทิ้งตัวแบบนี้ สู้ฝืนเล่นไปดีกว่าครับ แล้วก็หลังจากนั้นนี่ก็เล่นยากจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออก ในช่วงท้ายครึ่งแรกนาทีที่เกือบสี่สิบแล้วนะครับเพราะว่า อาร์เนอร์ไม่อยากเสี่ยงนะครับถ้าจำเป็นที่จะต้องเร่งเกมแล้วเหลือผู้เล่นน้อยเนี่ยนะครับมันทำงานยากนะครับเคอร์เคสเนี่ยผมให้ไป ห้าจุดห้า นะครับ ตัดสินใจไม่ดีนะครับ โซโบ นี่คือแท็กติกที่ผมมองว่าอาร์เนอร์เนี่ยตัดสินใจผิดพลาด ทำยังกับเจอทีมระดับบิ๊ก ที่จำเป็นที่ต้องเอานักเตะที่ชัวร์ที่สุด ไปยืนในตำแหน่งแบ็คขวา ก็คือโซโบซึ่งมันไม่จำเป็นเลยเพราะแบรดลีย์ก็ฟิตนะครับฟริมปงก็โอเคนะครับ แต่ปรากฏว่า ใช้โซโบแล้วเอาแม็กกาซึ่งสภาพร่างกายเนี่ยยังไม่โอเคเลยแล้วก็ผมก็บอกอยู่ตลอดเวลานะครับว่า แม็กกาเนี่ย ดวงมีปัญหาแล้วก็ก็เป็นนักเตะที่น่วมที่สุดอีกเหมือนเดิมนะครับ ในที่สุดก็เล่นไปแค่ สี่สิบห้า นาทีสำหรับแม็กกาซึ่ง ผมมองว่าแม็กกาไม่ควรจะลงตั้งแต่แรก นะครับควรจะเอา ไม่ว่าแบรดลีย์หรือฟิมโปงไปเลยนะครับลงไปแทน โดยรวม ผมมองว่า โซโบเนี่ย ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบมากๆไม่ว่ารับลูกแล้วก็มีจังหวะที่ยิงอันตรายมาก ดูอันตรายที่สุดแต่ไมเคิลโอลิเวอร์เองเนี่ยนะครับเป็นตัวทำลายจังหวะนะครับ ผมมีการ mark ไว้นะครับนาทีที่หกสิบสามนะครับ ไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยนะครับเข้าไปขวางจังหวะที่เพื่อนแปะให้เพื่อตามสูตรเนี่ย ก็คือยิงทุกระยะทำการแล้ว ถ้าจากแถวสองเนี่ยตัวที่วางเท้ายิงแล้วคุมบอลดีที่สุดคนหนึ่งเลยก็คือโซโบนี่แหละนะครับ แต่ปรากฏว่าบอลที่กราฟเนี่ยแตะให้ ไมเคิลโอลิเวอร์ก็ไปขวางทางซะอีกนะครับ โดยรวมนี่โซโบผมให้เป็น เจ็ดจุดห้า สบายๆนะครับ โฟลครึ่งแรกเนี่ยผมมองว่าไม่ผ่านเลยนะครับ บอลมันเหนื่อยแล้วก็ พยายามเล่นร่วมกับเพื่อน แต่ดูการเคลื่อนที่การเชื่อมบอลการแตะเพื่อทำให้จังหวะของโฟลเนี่ยที่เคลื่อนที่ไปกับบอลหรือฝาดแล้วไปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันไม่ได้แล้วหลายจังหวะก็เสียบอลนะครับ แต่ดูสังเกตว่าความมุ่งมั่นแล้วก็ ความพยายามเนี่ยสูงอยู่ เล่นไปตลอด เก้าสิบ นาทีเหมือนเดิมนะครับ ก็เกือบๆนะครับที่จะเรียกฟรีคิกแต่มัน เป็นระยะที่มันใกล้กรอบเขตโทษไปหน่อยนึงนะครับ ซึ่งโซโบเนี่ยต้องการระยะที่มันห่างจากนี้มากกว่านี้นะครับ โดยรวมเนี่ยโฟล ถ้าครึ่งหลังนี้ไม่ยกระดับขึ้นมาเนี่ย ผมจะให้คะแนนโฟลเนี่ย สัก ห้าจุดห้า นะครับแต่พอครึ่งหลังมายกระดับขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็มี Impact กับเกมเยอะเลย โอเคว่าก็ยกระดับขึ้นมา หก ถึงใกล้ๆ หกจุดห้า นะครับจะให้ หกจุดห้า เต็มก็ไกลอยู่นะครับ สำหรับโฟร์เนี่ย ไม่ถึงก็ดีนะเกมนี้เนี่ย ขัดอกขัดใจพอสมควร คู่ต่อสู้ไม่ค่อยเปิดพื้นที่ให้แล้วก็ วิธีการเล่นของโฟร์เนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์ เพราะ ไม่มีพื้นที่ให้เล่น แล้วก็เพื่อนที่จะเข้าใจการเคลื่อนที่ เพื่อที่จะไปรับบอลจากโฟร์ก็ไม่ดีแล้วก็หลายครั้งเนี่ยออกบอลมันก็ ไม่คลิกอีก นะครับแล้วก็ความเข้าใจฝากแล้วไปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่ได้นะครับดูเหมือนต้องคิดทุกจังหวะ โฟร์เนี่ยก็ได้ไม่ถึง หกจุดห้า นะครับ หก กว่าๆนะครับ แมกกา ผมนับความผิดพลาดของการจ่ายบอลทั้งไม่ได้น้ำหนักทั้งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ซึ่งเสียหายรุนแรงนะครับแต่เห็นชัดเจนนะครับว่า แมกกายังไม่ดีพอแล้วก็จังหวะที่โดนปะทะ ในจังหวะที่ต้อง รักษาโอ้โหต้องเรียกทีมแพทย์เข้าไปในตอนนั้นเนี่ยนะครับ ดูน่ากลัวมากแล้วจริงๆเนี่ย ลูกนั้นมันควรจะเป็นใบแดงแล้วเพราะว่า ไอ้เท้าที่ยันเนี่ยมันสูงถึงระดับข้อเท้านะครับแต่ปรากฏว่าพรเทนี่ ก็ ไม่ได้ให้ใบแดงแต่แรกแต่นั่นแหละนะครับนั่นเป็นการทดไว้แล้วก็ มาเหลืองที่สองจนได้นะครับ ผมไม่ประทับใจนะครับสำหรับแมกกาแต่ดีขึ้นหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่โดนปะทะจนเจ็บเนี่ยดีขึ้นแต่ผมมองว่าเกมแบบนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องจัดกองกลางขนาดนี้นะครับ ผมมองว่าแท็กติก ของอาร์เนอร์เนี่ยไม่โอเคจังหวะนี้นะครับ ผมให้แมกกาไปแค่หกนะครับจริงๆอยากให้น้อยกว่านั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ กราฟ โอเคเลยคล่องตัวโดดเด่นแล้วก็ เห็นมิติการเล่นที่ ชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมกับการทำเกมรุก เพียงแต่ว่าหลายจังหวะเนี่ยไมเคิล โอลิเวอร์เนี่ย แกเกะกะไปหมดเลยนะครับ พื้นที่ที่แกไปยืนเนี่ย มันขวางการ ไหลบอลให้อะไรต่างๆนี่จะแท็กติกที่ถูกปรับเพื่อที่จะ ให้เกิดระยะทำการตั้งแต่ ยี่สิบห้า หลา สามสิบ หลาเนี่ยนะครับสามารถยิงได้เลยเนี่ยนะครับ ก็กลายเป็นว่า มันต่อบอลลำบากเพราะไมเคิล โอลิเวอร์เนี่ย ไปยืนขวางเลนตลอดเลยนะครับ แต่กราฟไม่โดดเด่นมากๆนะครับ ถ้าเกมนี้เนี่ย จะให้ man of the match ผมก็มองว่าโอเคนะกราฟก็ให้ได้นะครับ ผมให้ไป เจ็ดจุดห้า เพราะว่ามันไม่มีใครที่เด่นมากกว่านี้นะครับ โซโบก็ ไม่ถึงกับเด่นเท่าที่ช่วงที่ผ่านมาแต่ก็ ถ้าเทียบกับกราฟเนี่ยผมยังมองว่ากราฟดูดีกว่านะครับ อูโกเอกิติเก้ มีหลายจังหวะเลยที่ Impact มันโอเคแล้ว ไอ้ลูกที่แหมลากตัดเข้าไปจะถึงเส้นหลังแล้วก็ดีดเนี่ยนะครับ มันไม่มีคนที่เข้าใจผมนึกถึงอิซักเลยว่าอืม ถ้าจังหวะนี้เนี่ยมีอิซักเนี่ยผมเชื่อว่า ด้วยสัญชาตญาณด้วยความเข้าใจ วิธีการเล่นเนี่ยผมเชื่อว่าไอ้ลูกแบบนี้เนี่ย จะต้องมีอิซักเนี่ยโผล่ไปในพื้นที่จังหวะแบบนี้นะครับ ไอ้ลูกนั้นก็เลยพุ่งล้นออกไป หลุด เส้นหลังออกทางด้านเสาไกลไปน่าเสียดายมากนะครับ ไม่มีใครอยู่ในระยะทำการเลยแล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่ พุ่งเข้าไปจังหวะที่ วี เอส กึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับ ลูกนั้นก็ช้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ ถือว่าเล่นได้ น่าพอใจในทัศนะผมแล้วก็เก็บบอลได้มีส่วนร่วมทั้งในพื้นที่ตรงกลางด้วยนะครับ ผมให้ไปเจ็ดนะครับ โคดิกโปเนี่ย ดูเหมือนจะ ได้ยินเสียงกระแสเสียงจากโลกโซเชียลเหมือนกันนะครับว่า เป็นนักเตะที่หวงบอลแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อมกับเคอร์เคสนะครับแต่ถ้าดูเนี่ยผมก็มองว่าจังหวะการเคลื่อนที่การเติมของเคอร์เคสเนี่ย มัน ไม่ดีพอที่จะรับบอลจาก การให้ของกักโปนะครับ แต่ว่าเห็นการเชื่อมกันเยอะขึ้นนะครับ พอเจ้าโรโบลงไปเนี่ยกลับเห็นชัดเจนนะครับว่า Impact ของเจ้าโรโบดีกว่านะครับ กักโปเนี่ยผมไปได้เจ็ดนะครับคือดูมีอันตรายแหละโมเนี่ย แม้ว่าทำประตูได้นะแต่ผมให้แค่หกนะครับ ถือว่า ไม่มี Impact อะไรเลยกับ Open Play นะครับแต่มายิงจุดโทษได้นะครับ ถือถือว่าไอ้ลูกแบบนี้ สภาพจิตใจใช้ได้เลยนะครับเพราะว่านาทีที่เก้าสิบบวกห้าแล้ว ก็ถือว่ายัง เป็นนักเตะที่ไว้ใจได้มากพอนะครับแต่ถ้าเทียบ ผมว่ามิลเนอร์อุ่นใจมากกว่าในนาทีบีบๆแบบนี้นะครับ โมเนี่ยผมแค่หกนะแม้ว่าทำประตูได้ก็ตามนะครับ เคียซ่าโอเคนะ เพียงแต่ว่า พอเคียซ่าลงไป วิถีบอลเนี่ยมันกลายเป็นบอลโด่งตลอดเลยนะครับ ก็เลยทำให้เคียซ่าเนี่ยซึ่งไม่ได้โดดเด่น ในการเล่นลูกหัวนะครับลูกร่างก็ไม่ได้ได้เปรียบด้วยนะครับแต่ก็มงเกือบเป็นประตูเหมือนกันนะครับแต่คุมบอลไม่ดีพอนะครับแล้วก็พยายามชงให้เพื่อนแต่ในพื้นที่กรอบเขตโทษมันแน่นมากนะครับเคียซ่าเนี่ยอ่ะ ผมให้ไปหกแล้วกันนะครับแต่ผมชอบนะ ไม่ได้แย่แล้วก็จำนวนนาทีเยอะขึ้นมีเวลาถึงครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับดูโอเคอยู่นะครับ แต่ผมมองว่า ผมอยากจะเห็นเคียซ่าเนี่ยอยู่ นอกกรอบหรือระยะเวลาระยะทำการเนี่ยรอบๆกรอบเขตโทษ มากกว่าไปยืนเป็นตัวที่คอยรับบอล ในกรอบเขตโทษ นะครับ ลิโอลงมาโอ้โหจำนวนนาทีน้อยมากนะครับ เพราะมันจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาเจ็บแล้ว แต่มี Impact เหลือเชื่อมาก เด็กสิบเจ็ดคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจังหวะที่ แทงยาวๆมาให้พิมปง คือนิ่งนะครับแล้วก็สภาพที่ ทีมต้องการประตูนะครับ ความกดดันแบบนี้เนี่ย ยังทำได้น่าประทับใจผมชอบเลยนะครับ ผมให้ไป หกจุดห้า นะครับชอบที่ความเป็นเด็กแล้วก็สำคัญก็คือ เด็กที่เล่นแล้วมันไม่ดูเป็นเด็กนะครับ มี Impact เมื่อจำเป็นที่จะต้องทำอะไรสักอย่างให้มันเกิดประโยชน์เนี่ย ริโอเนี่ยทำได้ดีนะครับ คอนเนอร์แบรดลีย์ ลงมา เพื่อที่ปรับให้ โซโบเนี่ยขึ้นไปเล่นตรงกลางเพราะว่าเอาแมกกาออก ก็เห็นชัดเจนนะครับว่ามันมีมิติดูดีขึ้นนะครับ dynamic ของเกมมันดีขึ้น แต่ก็ยังขาดอะไรนิดอะไรหน่อยอยู่นะครับ ดู เวลาเล่น inverse แล้วก็ การ overload เข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ย ดูมีมิติมีอะไรที่ จับต้องได้ชัดเจนกว่าแบ็คทั่วๆไปที่เห็นอยู่นะครับตัวอื่นเนี่ยผมว่า ถ้าดูเทียบกับ คอนเนอร์แบรดลีย์นะผมชอบแบรดลีย์ ด้วยวิธีการเล่นแบบนี้นะครับ แบรดลีย์เนี่ยผมก็ประทับใจนะครับผมให้ไป หกจุดห้า นะครับ เจโรโบเนี่ยลงมาโอ้โห เห็นชัดเจนนะครับว่าดีกว่าเคสเยอะจริงนะครับ คือคือเคสเนี่ยต้องใช้เวลาในการปรับตัวมากพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะการตัดสินใจในบางจังหวะเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เจโรโบเนี่ย สร้าง Impact ลงมาแค่ สัมผัสบอลแค่ สองสาม ครั้งนะครับก็ได้โอกาสยิง แล้วก็ มันเป็นข้อด้อยในการจบสกอร์เท่านั้นเองแต่วิธีการเคลื่อนที่การเติมเกมต่างๆเนี่ยผมชอบนะครับ ผมให้ไปเจ็ดแล้วกันนะครับ ฟิมปงเป็น นักเตะที่ลงไปแล้วเรียกจุดโทษได้นะครับ ได้มีประโยชน์แล้วก็นี่ คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า อาร์เนอร์เนี่ย มีดีใน ช่วงจังหวะเวลาที่ liverpool ต้องการอะไรที่พิเศษเนี่ยนะครับ อาร์เนอร์เนี่ย มักจะโยนหมากลงไปโยนใครลงไปแล้วเนี่ย มันจะมีผลกับเกมจริงแล้วก็ นี่ก็เป็นการ ทำประตูได้ ต่อเนื่อง หลังจากที่เราทำประตูไม่ได้ในเกมที่เจอกับ Nottingham Forest นะครับ ยาวนานมาซึ่งจะดูว่าสถิติมันจะยาวนานต่อไปอีกเท่าไหร่นะครับนี่คือ ยุคสมัยใหม่ของอาร์เนอร์นะครับ อาร์เนอร์เนี่ย ถ้า ให้คะแนนในการแก้เกมเนี่ย โอ้โหผมให้สักเก้านะเต็มสิบ อาจจะ เก้าจุดห้า ด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ถ้ามองภาพรวมในการ วางตัวการจัดตัวอะไรต่างๆเนี่ย ผมไม่ชอบเท่าไหร่นะครับผมให้ไปสัก เจ็ดแล้วกันเจ็ดนี้เยอะแล้วนะ คือครึ่งแรกเนี่ยผมอยากจะให้ต่ำกว่าห้าด้วยซ้ำไปนะครับเนี่ยภาพโดยรวม ถือว่าน่าพอใจแล้วก็นี่เป็นชัยชนะเกมที่สี่ติดต่อกัน ซึ่งในประวัติศาสตร์เนี่ย เราทำได้มาสองครั้งแล้วนี่คือครั้งที่สามนะครับแล้วก็โมก็มาทำประตูเบอร์ลี่ได้ เป็นประตูที่สองทั้งทั้งที่ ลงเล่นกับเบอร์ลี่เนี่ยเจอกับเบอร์ลี่เนี่ย มาสิบกว่าเกมนะครับถือว่าเป็นทีมที่โมเนี่ย เล่นไม่ออก เพิ่งทำประตูได้แค่ประตูเดียวนี่มันเป็นประตูที่สองนะครับภาพโดยรวมถือว่าน่าพอใจนะครับสิบสองแต้มเต็มนะครับ แต่ว่า ถ้าบรรดา ผู้ที่ทำตัวเป็นเซียนพนันเนี่ย ผมก็คงต้องเสียใจด้วยนะครับผมคิดว่า อัตราต่อรองเนี่ยโอ้โหมันน่าจะแพงน่าดูเลยนะครับไม่ใช่แค่ครึ่งลูกนะครับอาจจะหนึ่งลูกบวกอะไรนี่แต่ ให้เห็นชัดเจนนะครับว่าสกอตต์ปาร์เกอร์ทำผลงานเสียแค่สิบหกประตูจากสี่สิบกว่าเกม ไม่ธรรมดานะครับเหนียวจริงนะครับ นี่แหละครับ ภาพโดยรวม ฉี่เหนียวนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็วันรุ่งขึ้น ไปตรวจสุขภาพนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับดู liverpool ก็อย่าลืม เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยต้องเตรียมกรรไกรไปด้วยนะครับเพราะว่าฉี่เหนียวครับต้อง ไปตัดเพราะว่าเขย่าเนี่ย มันไม่ช่วยอะไรครับ สวัสดีครับ